ชวิง <laughs> ตัวเองนะคะก็ comeback แล้ว เย้ สวัสดีทุกคนเลยนะ ก็คือไม่ได้ลงคลิปนานมากเออแบบว่า YouTube ตอนนี้ตัวเองแบบว่าช่องร้างแล้ว ยอดวิวก็คือหายอยู่แล้วเออแล้วยิ่งหายไปอีกเนาะ กลับมาแล้วนะเผื่อใครคิดถึงก็คือตอนแรกจูนกะว่าเออเนี่ย กะจะเลิกอัพคลิปไปเลยเพราะแบบ ขี้เกียจ เออแล้วก็แบบว่าเออยอดวิวหายก็แบบลงไปคนก็แทบจะไม่ดูก็เลยแบบเออไม่อยากลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยผันตัวจะไปเป็น วี เจ เออเผื่อใครแบบว่าติดตามอยู่นะว่าตอนนี้จูนเป็นไปเป็น วี เจ ที่แอป Starlight นะคะแล้วก็มีแบบว่าเออไปไลฟ์เล่นๆบ้างในแอป TikTok ด้วยเวลาแบบเออแต่งคอสเนาะนะวันนี้จูนจะมารีวิวชุดคอสเพย์นะคะก็เนื่องในว่าเออเนี่ยมันเดือนตุลาแบบว่าเออเดือนแบบเดือนฮาโลวีนแบบเดือนผีแบบเอ้ยแห่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งตอนนี้แบบว่าเออยังไง layer แต่ละคนก็แบบเริ่มเตรียมหาชุดเออคอสธีมฮาโลวีนกันแล้ว ก็จูนก็ปล่อยเช่าด้วยด้วยความแบบเออเป็นแม่ค้าเนาะเราก็ต้องแบบเอ้ย pre ชุดแบบว่าธีมฮาโลวีนมาปล่อยอะไรเงี้ยซึ่งจูน pre มาเป็นเอ่อน้องเมวิสนะคะจากเอ่อโรงแรมผีหนีไปพักร้อนหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ HotelTransylvania นะคะก็ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้อง ขออภัยด้วยเนาะนี่จูนจะมารีวิวเป็นชุดเวอร์หลักนะจูน pre มาทั้งหมดสองเวอร์ก็คือเวอร์หลักกับเวอร์ชุดแต่งงานตอนเอ่อภาคสองนะคะนี่นะคะเดี๋ยวลิงก์ร้านจริงเดี๋ยวจูนจะแปะเอาไว้ตรงใต้คลิปให้นะก็จูน pre มาเป็นชุดกับวิกโดนไปประมาณอ่าเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ละกันจำไม่ได้แล้ววันนี้จะมารีวิวแค่ตัวชุดนะคะเพราะว่าวิกมันไม่มีอะไรเยอะมากเป็นแบบว่าเออชื่อร้านจีนนะคะมองไม่เห็น แล้วก็เขาก็จะมีแบบเขียนอะไรไม่รู้เหมือนกันเขียนเยอะมากทุกคน เรามาเขียนดูดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นผ้าคลุมแล้วก็เวอร์หลักจูนเอ่อสั่งมามีผ้าคลุมมาด้วยนะคะนางก็จะแบบเป็นแบบมันดัดได้อะทุกคนเออมันเป็นแบบเหมือนเป็นเหล็กลวดอะไรประมาณเนี้ยแบบแข็งๆนะคะ แล้วก็จะมีป้ายเขียนว่าเออไซส์ M กับชื่อร้านจีนเอาไว้ด้วยเนาะอันนี้เวลาใส่นะคะมันจะมีไอ้ตรง เหล็กอย่างนี้แล้วก็มีตรงที่เกี่ยวเอาไว้เกี่ยวนะคะก็ถามว่าใส่ยังไง เราจะเอาไอ้ตรง ที่เกี่ยวอันเนี้ยมาเกี่ยวไอ้ตรงมันจะมีมันจะมีให้เกี่ยวแค่ตรงเนี้ยทุกคนคือเวลาเกี่ยวเกี่ยวยากมากเออ ผ้าคลุมคือไม่มีอะไรเยอะมากส่วนตัวชอบผ้าคลุมนะ <laughs> มันดูแบบโอ้วางอลังการอะไรเงี้ยเออเนื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ ส่วนตัวชอบนะ เพิ่มความแบบความขลังในการแบบเป็นแวมไพร์แบบลูกสาวแดร็กคูล่าเออว่าไปนี่จะเป็นตัวชุดนะคะทุกคนก็มีเป็นซิปด้านหลังเออตัวค่อนข้างใหญ่นะจูนสั่งมันเป็นไซส์ M นะคะ ชุดใหญ่เลยแหละเออผ้ามันยืดยืดได้ผ้ายืดได้นิดนึงนะคะทุกคนเห็นไหมมันยืดได้แขนนะมันจะแบบเขาเย็บติดกันมาเลยก็เออสบายดีสะดวกสบายใส่มือมันก็จะแบบมันเออคือมันทำออกมาอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยเขาจะเย็บติดกันตรงเนี้ยซึ่งเวลาเอาจริงๆนะคือกลัวมันขาดมากๆเลยคือมันบอบบางมากอะคือเวลาใส่คือต้องแบบระวังตรงช่วงมือมากๆเลยนะชุดแบบ อารมณ์เหมือนชุดเดรสแบบรัดรูปแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นตรงถุงน่องแบบกางเกงนะคะก็เออดีเลยนะทำออกมาเซฟดีแบบทำเป็นแบบเป็นกางเกงไปเลยอะทุกคนดูดิ เนี่ย คือมันยาวมากใช่มันยาวมาก ผ้าคือเนื้อผ้าโอเคเลยนะเพราะว่าแบบมันใส่แล้วมันไม่ได้ร้อนมากเขาทำเป็นแบบสกรีนมาเลยนี่เป็นแบบสกรีนเอวกางเกงเป็นแบบยางยืดเนาะนี่มีประมาณเท่านี้นะคือมันไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะก็ถ้าสนใจก็สามารถมาเช่าได้นะแบบทักเฟซจูนมาเช่าได้นะคะก็ถ้าอยากให้รีวิวเบอร์แต่งงานก็คอมเมนต์บอกมานะเพราะว่าตอนนี้แบบเช่าอยู่ถ้าแบบว่าคิวว่างแล้วเดี๋ยวจูนจะเอามารีวิวนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จูนด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย